เขาเขาเอิ่นว่าไลล่อเนาะจ้ะ มันสิมีขนแหน่จักหน่อย นอเดียวนอบงจ้ะ สองนอเนาะ ก่อนก่อนนี่
ก็เดียวกัน
เออเดี๋ยวนี้ อ่ะอีกนอหนึ่งเนาะนี่ นะเมนไลล่อจ้ะ
โอ้ แซ่บได้ครับนี่นอนเนี่ย
แมนต้มนี่แซ่บเลยจ้ะ
นอ
พอกันกับบอกก่อนสาวแอน อีสานบ้านเนินจ้ะและป่าจิ้มลุงเจิดพวกอีสานบ้านทุ่งจ้ะมื้อนี้ก็อยู่ในป่ามือที่สี่แล้วจ้ะป่าไผ่เฮ็ดบ่ออกให้เก็บจ้ะช่วงนี้ก็ลุยป่าไผ่ไปก่อนเนาะจ้ะเบิ่ง
หาซับนอ
เฮาเออหาซับหน่อไม้ไปก่อนเนาะแต่เมื่อคืนนี้ฝนก็ได้ตกลงมาแล้วจ้ะจะไปเฮาก็สิ รอลุ้นเฮ็ดอีกเนาะ
จ้า
ป่าจิ้ม
รอลุ้นอีกค่ะ
เนาะรอลุ้นอีกเด้อ
จ้า
อันเนาะจังได๋เฮาก็ไปลุ้นกันจ้ะมื้อนี้สิมานบ่มื้อนี้เฮามาหาไลล่อจ้ะบ่แม่นนอสร้างเนาะมื้อนี้มื้อนี้เฮามาบุกป่าไลล่อจ้ะจังได๋เฮาก็ไปลุ้นนำกันเนาะมื้อนี้ป้าจิ๋มกับเซาแอนสิได้หลายบ่หมานบ่จ้ะ
จ้า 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 จ้า
เอาแค่เต็มนี้ก็พอจ้ะก็สิเมื่อแล้ว เอาหลายบ่หลายเอาแต่เต็มนี้เนาะก็สิ
เต็มเข่งค่ะพี่น้อง
จ้ะจังได๋ก็ไปลุยกันเลยจ้า
จ้า
ไปครับ พอแล้วพี่น้อง
พอแล้วจ้ะนอแรก นอแรกแหกหมานของมื้อนี้จ้ะ เขาเขาเอิ่นว่าไลล่อเนาะจ้ะ มันสิมีขนแหน่จักหน่อย นอเดียวนออวบนออ้วนดีคือกันจ้ะนี่
ก็ยังนอนไรอ่ะนะ
เนาะคล้ายๆนอไลเด้
อืมจะขายนอนไรเลย อืม
เออมันอยู่ตระกูลเดียวกันเนาะจ้ะเนาะ
จักตอกนี่เหนียวค่ะเด้นี่เห็นบ่
อ๋อ
เจ้าอ่ะ อ๋อ อีกนอนะครับนี่โอ้
โอ้นี่โอ้ย
คุณ เด้งเลย
กระเด็นกระดอนเด้อจ้ะพุ่น เขา จ้ะ
นี่ครับ
เนาะ อวบใหญ่ดีจ้ะ อุ้ยหลายเด้อพี่น้องมื้อนี้ นอนี่
อะ
อ่าอีกนอหนึ่งจ้ะ
ก็ยังนออะไรอ่ะนะครับเนี่ย
เนาะเป็นตระกูลเดียวกันเพิ่นว่าจ้ะ เมื่อคืนนี่ฝนกระตกเนาะดินกะสิขุดง่ายอยู่จ้ะมื้อนี้ เพิ่นสินอขนาดนี้แหล้วเนาะ
เอ๊ะ ทางทางพี่บ่ เอาไม่สิ อ่ะพออีกนอแล้วครับเนี่ยโอ้ใหญ่แฮง
อีกนอหนึ่งเนาะนอนี่สินอใหญ่
เด้งเลย
นอนี่นอใหญ่เด้อจ้ะอยู่กลางกอเลย
นี่ครับ
โอ้
เฮ้
ได้หลายนอล่ะ
ตัดหัวกันเนาะ ขึ้นเอาไปข้างในครับ
มันขึ้นไปข้างในละ
อือตัด
หลายนอ อันนี้นอไรเด้อจ้ะ
นอไรได้ครับเนี่ย
บ่แม่นไรล่อจ้ะ
โอ้ แซ่บได้ครับเนี่ยนอเนี่ย
แมนต้มนี่แซ่บเลยจ้ะ
นอปลาของแท้เลยครับเนี่ยแบบนี้
จ้ะ
พุ่นอีกนอนึงใช่
ใช่ เห็นแล้วบ่ก่อน
อันนี้
สิได้ ส่องหา
ถ้ามันขึ้นถ้ามันขึ้นเงี้ยวแล้วมันก็สิเป็นสีอีกสีหนึ่ง
ไปเสียนี่ก่อนเด้อหมุนป้าดูจ้ะ
หยิบมาหน่อย
หมุนป้าเขา ทางออก ก็สิเอาเพิ่นได้ก็สิได้กิน แต่นอนนี่เพิ่นแซ่บจ้ะนอนไร
มันอันนี้เพิ่นก็ขึ้นเหี่ยวแล้วครับนี่
ไหน
โอ้
เราต้องมาแต่งออกอีกเนาะ
แต่แหนงนี่ก็เอาได้เด้
เอาทั้งปลายเพิ่น
นี่นี่
อุ้ยหลุด
โอ้หัก
หักแล้ว
ใช่อีกว่าเห็นอยู่ ทางเด้อพี่น้องหมุน พากันหมุนไปละสองพี่น้อง
นอนไรเนาะจ้ะ
สักได้ละสาว
นออะไรนะครับกำลัง
เขาว่าไร
เพราะว่ามันจะมีความ เกิดกันคัดค่ายเนาะ
อืม
นอนนี่สิไข่
นี่ครับ
งามๆเนาะ
ทำไมน้อยนะ
อ่ะ
ไม่มีดสับเอาเลยก็ได้นะครับโอ้แก
มีดฟันเอาเลยแต่งออก เพราะว่าเพิ่นขึ้นเหี่ยวขึ้นยาวแล้วเนาะ ปลายเพิ่นก็กินได้อยู่จ้ะ
อันนี้นอบงนะครับ
นอบงจ้ะ สองนอเนาะ ก่อนนี่
อีกนอนึงครับ
สองนอ
อืม
นี่ อันนั้นห้อยเพิ่นสับอ่ะ
มาถมกันเด้อครับ
คุณเหลือกระทุมให้เพิ่น
ไอ้ก้อนประสาท
อืม
ได้บ่
จับถือกันนี่
โอ้ขาวดีเนาะ จ้า ไปทางไหนต่อ
พี่ทางพี่
อันเขาไปบางนึงบนนครเลยนะ
เออ ไปงานในกอนี่แหละ
เบอร์ห้อยเพิ่นอันนี้ไหมคุดไว้คุดแล้วบ่บ่ถมแม่จ้ะ โอ้บุญนอนหนึ่ง ขาวดีต้องคุดเอานอนนั้น โอ้ ชั่ว
อืม โอ้ย
นี่
<laughs> แท้รุดแต่โดนนะครับขาวอยู่ครับนี่
เนาะงามดีเนาะ อ่านี่อีกงอหนึ่ง
นี่ครับมันงามเลยครับนอนนี่
ก่อเดียวกันนะเนาะเปล่าก่อนก่อนนี่
กอเดียวกัน
ก็จะเป็นลายเนี่ยจักหน่อยเนาะจ้ะนอบงนี่ สิบ่ค่อยขนปานไหนแต่นอนอไรน่ะขนลายจ้ะค่าย
นี่แม่นี่คือว่านี่
แม่บ่
เออ แต่นอหน่อย
นอนนอนเองมันบ่
บ่ใหญ่ สับไปเนาะ
ซับอยากเลยเด้อจ้ะ
มันติดอันนี้อืม
ทิพเก่าไผ่
หน่อยหน่อยเป็น บ่ใหญ่
นอไรจ้ะ ก็สิมีคนร้ายนอนี่ แต่กินแซ่บ
นี่ครับ แหนงเด้อครับนี่แหนงกับซ้ำนอเหมือนได้นี่
เน้งมันขึ้น เนาะแหนงใหญ่อยู่ แซ่บแซ่บจ้ะ โอ้ผู้ซับบ่มีแห้งซับเด้อเดี๋ยวนี้ อ่ะอีกนอหนึ่งเนาะนี่ น้ำ งัดทั้งงัดเลย ถั่วให้แห้ง กรีดยางว่าเมื่อยวะ <laughs> เออได้สองนอจ้ะนี่ อ่ะอีกนอหนึ่งเนาะจ้ะ นอไรเนาะ ซับยากเนี่ยจ้ะอยู่กลางกอ เอายากนอนี่เนาะ ล่ำเพิ่นหลาย อีกนอหนึ่ง เฮ้ย อีกนอหนึ่งเด้อจ้ะนี่ นอหนึ่ง ได้สองนอจ้ะ นอไรก่อนนี่ นอไรจ้ะ ซุ่มดีอยู่เนาะดิน ฝนตกไหมไหม โอ้อวบดีอยู่นะจ้ะ
กำลังขึ้น
แต่ขนเพิ่นสิหลายเด้อจ้ะนอไร แต่กินแซ่บจ้ะ นอนได้พูด นอไรเนาะ
นี่ครับ โอ้
ค่าดู
เอาฮอดนี่มาตัวนี้ เอาออกมาหลายโพด
อีกนอหนึ่ง
โอ้
กำลังขึ้นไหม
นอกะสิบ่ใหญ่ส่ำนอสร้างบ่ครับ
เนาะ นอไรเพิ่นนอหน่อยยังสิจ้ะนอบ่ใหญ่คือนอสร้างนอสร้างนั่น
นอสร้างนอใหญ่
นอใหญ่นอขาวเนาะ นอนี่ได้อยู่
งามดีอยู่นะ
กำลังขึ้นไหมจ้ะเนาะกำลังเห็นโผล่ขึ้นนิดหน่อย เดี๋ยวสิเลาะเบิ่งอีกเนาะจ้ะ
เฮ้ยนี่แหละนอหนึ่ง
อืมไผ
สวะไปเห็น
อืมกำลังขึ้นไหม
โอ้หลายอยู่กำลังขึ้น
กำลังขึ้น อืมเพิ่นถือฝน เอาไล่
กำลังขึ้น
เฮาสิเลาะหาเบิ่งอีกก่อนเนาะเคลียร์หาเบิ่งเอา
นี่แม่นบ่นี่
แม่นบ่
โอ้แม่นในตัวครับนี่
เออแม่น แม่นอยู่อู้เพิ่นกำลังขึ้นบ่ก่อนเสาะหาเลยเฮา
โอ้งามครับนี่
เนาะ นี่ก่อนนี้ก็ได้หลายละ
เบิดแล้ววะ
เอายาก
อือได้แล้วครับนี่
หักก็หักบ่ได้จ้ะโอ้โดนนี่น้อยใหญ่เนาะ
โอ้ งามงาม เป็นบ่หวัง
พอบ่ทั้งพุ่น
บ่บ่พอเลย
เดี๋ยว
นอบงเด้อครับนี่ อ๋อ อืม แก่บดเนาะแตงหน่อยสักหน่อย
แต่งกัน ขาดบ่ถือ
มีเอามีดมานำครับเอามีด
เปลือกแข็งเปลือกหนาอีเรียน
บ่คือจังนอสร้างเนาะ โอ้นอขึ้นยังหันนี่กำลังงามเนาะ จัก
นอบงจ้ะ
หาเบิ่งหม่องซับง่ายๆกัน อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขาดเลย
นี่ครับงามๆเลยครับเนี่ย ขาวอยู่ กำลังโผล่
กำลังออกเนาะข้างนี้
ผุนนอนลงไป
โอ้นออยู่ข้างในพุ่น
ก็กลางก่อเลยครับ
กลางกอเลย จะเอาอะไรบ่ล่ะพี่น้อง
อืม
เจ้าแอนกับบ่กวนก็เพิ่งเคยมาซับเนาะหน่อไม้จ้ะ จังใดก็ คอมเมนต์บอกได้จ้ะ เพราะว่า บ่เคยแม่จ้ะ
อืม
อุ้ยเสียงป่าห้องไล่ล่ะ
ผ้าที่ห้องเด้อครับสิได้กลับบ้านแล้วเด้อ
ป่าไล่แล้ว
อือโอ้นี่ครับ
นะ
นอนไล่ๆดี
แสบ โอ้ นอหนึ่งนอบงด้วยจ้ะ โอ้แข็งแฉะดีแท้ นี่จ้ะ นอบงเนาะ นี่สิเป็นแหนงเพิ่นจ้ะ
แตงใส่ดามเสียมเลยนะครับ นี่ได้บ่โน่นนี่ มันเป็นเต่ามัน ได้คือเก่า นี่เด้ โอ้หน่อยพอเนาะ
นอเตาเพิ่นคือกันนี่
หน่อยพอ อีกหน่อยนึงครับ
บงจ้ะ
ซับซ้ำมาเลยตัวนี้มันนอนึง
โอ้อยู่กลาง กลางนอ อุ้ยกลางกอเลยทีนี้ เอาได้บ่ล่ะ
โอ้
ทับได้บ่ สามเทื่อบ่ถึกบ่งเก่าเทื่อนะ
มันถือตา
ครับ ไป ก็เห็นทางผีอยู่
เออ
เป็นนอเป็นเป็นแหนงเพิ่นนี่ มันเป็นเป็นแหนงนอเต่าเพิ่น แหนงเต่าเพิ่นกำลังขึ้น เต็มอยู่นี่
เต่านะครับเนี่ย
เนาะ เต่าหน่อยอีกอันหนึ่งด้วยจ้ะ อีกนอหนึ่ง โอ้ยฝนก็ตกไหลเด้อจ้ะนี่ เสาเอ็นก็สิได้ออกป่าละจ้ะ ฝนลงเม็ดห้องเหี่ยมๆเลยจ้ะ
จังพอกันมื้ออื่นเด้อครับ
<laughs>
ว่าสิไปหม่องใด ครับ
จ้ะ ไป ฝนตกแล้วจ้า หุ่น ลงเม็ดมาแล้วจะได้กะสิลาพี่ลาน้องแล้วเนาะจ้ะ